สวัสดีครับ เป็นรวมตัวเฉพาะกิจมีผมมีเสี่ยแล้วก็มิกกี้
อะไรอ่ะมีอะไรเนี่ย
ซื้อของกินก่อน
เออโอเค
ยังไม่ไหว
เอามาถามมันเร็ว
ไม่เอา
แล้วกูวะ
เอ้า
งั้นกูกลับเลยได้ไหมเนี่ย
เอารายงานตัว
รายงานตัวเหี้ยอะไร
ระวังรถข้างหลังไปเราไปหาเรื่องเงียบ ตอนนี้เราอยู่แถวถนนฝั่งเจริญกรุง จุดหมายต่อไปของเราก็คือ สถานที่ที่ผู้คนชอบไปถ่ายรูปเยอะแยะมากมายก็คือ สะพานพุทธสะพานพุทธเราจะเดินทางไปสะพานพุทธกันระหว่างนี้ก็ถ้าตัดได้หรือไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากัน กูเป็นคนตัดเองนะ แล้วถ้าสมมุตินะถ้าเราจะถ่าย ไอ้ก็ <laughs> สมมุติถ้าเราจะถ่ายคลิปแบบว่าเที่ยวกรุงเทพจริงๆอ่ะ
มา
ไม่มีแต่เสียงรถ
<laughs> ก็ไม่เอาไมค์มา
ไอ้ห่า กูอยู่ๆจะถ่ายครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ารักน่ารัก
ไงครับกล้องใหม่เป็นไงบ้าง ว่ามาถ่ายวิดีโอเราถ่ายภาพ
มันเป็นถ่ายภาพได้แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้อ่ะ
โอ้สุดจัด เห็นสิ
มันคือข้างหน้าเหรอ ไอ้ที่บอกมาทำไมวะ
เห็น <laughs> ไอ้กี้
ที่บอกมึงมาทำไมอะ
มึงบอกมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะไร
เป็นไงครับ ความรู้สึกตอนนี้
อยากกลับอ่ะ
<laughs> ตอนนี้คือ4 โมงใช่ปะ4:30
5 โมงแล้วไหมอ่ะ
ใช่ อาจจะได้วิวพระอาทิตย์ตกดินไง
5โมง
มึงไม่อยากเห็นพระอาทิตย์ตกดินตอนเจริญกรุงเหรอ
กูเห็นอยู่ทุกวันเลยนะ
มึงจะได้เห็นจากวิวสะพานพุทธเลยนะ โอ
เหี้ยไม่เกี่ยว้
นานๆทีจะหาเจอแล้วเว้ยจะไม่ได้มาดูแล้วเว้ย มึงอยู่ไหนมึงสมุทรปราการ
แล้วทำไม
ได้ไงของมึงจะมาที่อ่ะ คุ้มบอกเลยมึงไปเดินเดินแค่ครั้งเดียวมึงคุ้มเลย
ขอแค่เป็นแค่ครั้งเดียวแล้วกันนะ
แล้วเราจะเดินไปเราจะเดินกลับยังไงเหรอ
ไม่รู้สิ มันซูมไม่ได้อะ
ไปฝั่งนี้ได้ไหมหรือว่าต้องไปข้างนี้ก็ได้
ทำอะไรอ่ะ
สะพานพุทธ
ดูบุหรี่เหรอ
โอ้ย
นี่คือสะพานพุทธเหรอ
ไม่ใช่สะพานพุทธอยู่นู่น
ทำนูนปะ
Oh my god อ๋อไม่ได้
ฝั่งนี้ฮะ
มึงดูหน้าเพื่อนมึงตอนมากเลยกูอยากกลับบ้านแล้ว โอเคปะ
นี่ครับคือการคนเห่อกล้อง
เข้ามาดิเฮีย มึงไงแขนยาวมึงกดตรงนี้กดตรงนี้ถ่าย กดตรงนี้ถ่ายกลับดีๆนะไอ้สัตว์
นี่คือ
มึงออกมาเมื่อกี้นะ
แหละ
<laughs>
แหละ
นี่คือรายการคนเห่อกล้องนะครับ
ไหนวะไอ้เหี้ยนี้
กดถ่าย
ไง เดี๋ยวจัด
ไหนไอ้
นี่ไงกดถ่ายตรงนี้ กดหนึ่งครั้งคือนั่นชัตเตอร์หนึ่ง
โอ้โหสุดยอด
เอียง
อุ้ยในนี้สวยมาก แต่อะไรคะ อุ้ยไก่ทอดไหมเพื่อนๆเราไปกินส้มตำมาไหมเพื่อนๆ
ให้กูถ่าย แล้วก็มองกล้องไง <laughs> คือเหี้ย
กินไก่ไหมนี่น่ากินนะ
ไปกินข้าวดีกว่า
ไปกินส้มตำกันเถอะ
ทำไมต้องจบลงท้ายด้วยส้มตำวะ
เพราะว่ามันมีไก่ทอดไงจะได้ซื้อ
ไก่ทอดหาดใหญ่ปะ
เออแล้วก็ต้องมีขนมจีนด้วยถ้ามีไก่ทอด
ตกลงกินอะไรอ่ะ
มึงมีหนุ่ม
ไปสะพานพุทธก่อนดิมันจะหมดแสงแล้ว
ไปนู่นไงนู่นไงนู่นไง
มึงลองพูดแบบไม่ติดคำหยาบสามารถ
คนถือ
โอ้โห ได้ล่ะ
ได้ไหมล่ะ
ได้ปะล่ะเออ
พวกมึงยังไม่ชินนะกูบอกก่อน
ได้อยู่แล้วกันกี้เป็นคนสุภาพนะจริงๆแล้ว
ไม่นะ ใครบอกมึงว่าข้อมูลเป็นเนี่ย
นะ
ใช่
เออใช่
สะพานสีเขียวที่ถ่าย
แล้วมึงมาหาใคร
ฮะ
มึงมาหาใคร
มาคนเดียว
เออมาคนเดียวดีที่อย่างเงี้ยเนาะเนาะ
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออใครก็จะมาอ่ะพวกกุ๊กกิ๊ก
กิ๊กแม่มึง
แล้วเขาไม่กลับวัดเหรอ
ใคร
ที่ไปยังไม่
ไอ้ที่นี่บาปนะไอ้สัตว์เล่นนี่อะไรอะไรอย่าง
กูถาม
มึงไม่อ่ะเดี๋ยวกูถามให้หลวงพี่ครับ ไม่กลับวัดแล้วฮะ หลวงพี่เขาจะปีนอะไรเปล่า
กูแค่มีความสงสัยเท่านั้นแหละ
เออมันได้แค่นี้แหละ
ไม่ได้วะ
สะพานพุทธยังไม่ถึงเลยนะมึงไม่รอดูตรงสะพานพุทธวะ
เออทำไมเราไม่ไปดูที่สะพานพุทธวะ เอาเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายมาทำงานมานะ
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนนี่อยู่จังหวัดอะไร
กระบี่
อ๋อเหรอแล้วเพื่อนที่อยู่เชียงรายอ่ะ
เชียงรายที่ไหนนี่มีเลิศ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ่ะน้องอ่ะรุ่นน้องอยู่เชียงราย
น้องอะไรข่าวที่ทั้งนั้น เอามาแต่ละคน
เป็นไงกี้
อะไร
พระอาทิตย์จากสะพานพุทธเป็นไง
เป็นไงคืออะไรหมายความว่าไง
สวยกว่าเห็นไหมสวยกว่าที่หอมึงไง ถ้ามึงจับตอนเมื่อกี้นะมึงไม่ได้เห็นนะ เสียงดังจริง
มึงว่าจะได้ยินอะไรปะ
ได้ยิน
เราไปกินอะไรตรงนั้นไหม ไปอะไรเรื่องไหม
กิน บ้านลมเหรอ
มึงอายุเท่าไหร่แล้วไอ้เหี้ย ตรงนี้ได้ปะ
ได้ดิโห
อย่าเสี่ยงเลยเพื่อน
ก็4,500ชิวๆอ่ะ
อย่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ด่า
และนี่คือชายฉกรรจ์ทั้งสองที่มาสะพานพุทธ นะครับ หน้าตามึงดื่มด่ำมากเลย
กูกำลังเก่งมืออยู่ เห็นไง
นี่ไงเฮ้ยยี่หมดกลางคืนโอ้โหไอโฟน
เดินเข้าไปดิ อยู่วะ
<laughs> เบอร์ไอ้เหี้ย
ไป ถือ
น้องน่ารัก
ไอ้
คนที่เราผ่านน่ารัก
ไอ้ยี่เขาอัดวิดีโอแล้ว
น่ารัก อ๋อ
ครับ
ก็จบคลิปรวมกันเฉพาะกิจใน EP
EP ที่ได้แล้ว
6 EP ที่ 6เอาไว้เท่านี้
โอ้ก็
เลยอาถรรพ์เลข4ไปแล้วปกติรายการไหนก็ตามค้างอยู่ที่4ตลอด
หรอ
ใช่ตอนนี้เป็น EP ที่6แล้วกว่าจะ vlog สั้นๆ เสียงก็อาจจะไม่ได้ดีมากเพราะว่าปุบปับก็คือหยิบกล้องถ่ายเลย
ได้
ใช่พวกมึงจะไม่พูดอะไรกันหน่อยเหรอ
ก็
เป็นไงบ้าง
เป็นคลิปที่ดีนะ
เป็นคลิปที่ดี
<clears throat> เพราะไม่เคยมาไงไม่เคยมาที่มาก่อน แบบมาครั้งแรก แล้วก็สวย หมายถึงคนที่ถ่ายรูป
สวย
ทุกคน
มึงอะ
มีอะไรจะพูด
<laughs> ไปไว้เจอกันเมื่อ ชาติต้องการแล้วกันไม่รู้ว่าจะถ่าย
อีกทีตอนไหนอะ
รอบหน้า ไม่รู้เลย มีที่จริงผมกับกี้มีทริปไป
เดินทำไมวะ
<laughs> มีทริปไปลาดลีแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายมาเปล่า
จะ
เพราะว่ามัน
ถ่ายสิ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายสิ
เมาไหม
ไปลาดลี
แต่มันจะดูแบบว่ามันอบายมุขล้วนไงลาดลีที่จะไปกัน
เออได้ดี
ว่ากันอีกที
เออ
เฮ้ย professional หน่อยดิเดินไปเรื่อยๆไปแล้วจะคุยกันไปอย่างนี้ในการที่แบบว่าเดิน
แต่มันจะได้ยินเสียง
เร็วๆเขาถ่ายรูปแล้วปิดเร็วๆดิ
เจอกันเจอกัน
เจอกันครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ